I love you.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทนายแคท Kat Lawyer นะคะ วันนี้นะคะแคทมีสาระดีๆเกี่ยวกับกฎหมายแรงงาน มาฝากพี่ๆทุกคนนะคะ การจะฟ้องร้องเรียกเงินจากนายจ้างจะต้องมีหลักฐานอะไรบ้างนะคะ วันนี้มีคำตอบค่ะ มีคำถามว่า หากเราจะฟ้องร้อง ลูกจ้างจะมีหลักฐานอะไรต่อสู้กับนายจ้างได้ กฎหมายให้นายจ้างต้องทำเอกสารเกี่ยวกับการจ่ายค่าจ้าง ค่าล่วงเวลา ค่าทำงานในวันหยุด และค่าล่วงเวลาในวันหยุด หากไม่ทำไว้ก็จะผิดกฎหมาย ในกรณีที่นายจ้างมีลูกจ้างรวมกันตั้งแต่ สิบ คนขึ้นไป จัดให้มีเอกสารเกี่ยวกับการจ่ายค่าจ้าง ค่าล่วงเวลา ค่าทำงานในวันหยุด และค่าล่วงเวลาในวันหยุด ซึ่งอย่างน้อยต้องมีรายการดังต่อไปนี้ หนึ่ง วันและเวลาทำงาน สอง ผลงานที่ทำได้สำหรับลูกจ้างซึ่งได้รับค่าจ้าง ตามผลงานโดยคำนวณเป็นหน่วย สาม อัตราและจำนวน ค่าจ้าง ค่าล่วงเวลา ค่าทำงานในวันหยุด และค่าล่วงเวลาในวันหยุด ที่ลูกจ้างแต่ละคนได้รับ เมื่อมีการจ่ายค่าจ้าง ค่าล่วงเวลา ค่าทำงานในวันหยุด และค่าล่วงเวลาในวันหยุด ให้แก่ลูกจ้าง ให้นายจ้างจัดให้ลูกจ้างลงลายมือชื่อในเอกสาร ไว้เป็นหลักฐาน รายการในเอกสารข้างต้น จะอยู่ในฉบับเดียวกันหรือจะแยกเป็นหลายฉบับก็ได้ ในกรณีที่นายจ้างจ่ายค่าจ้าง ค่าล่วงเวลา ค่าทำงานในวันหยุด และค่าล่วงเวลาในวันหยุด ให้แก่ลูกจ้าง โดยการโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากในธนาคารพาณิชย์ หรือสถาบันการเงินอื่น ให้ถือว่าหลักฐานการโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากของลูกจ้าง เป็นเอกสารเกี่ยวกับการจ่ายเงินดังกล่าวนอกจากนั้นกฎหมายยังกำหนดให้นายจ้าง เก็บรักษาทะเบียนลูกจ้างไว้ไม่น้อยกว่า สอง ปี นับแต่วันสิ้นสุดของการจ้างลูกจ้างแต่ละราย และให้นายจ้างเก็บเอกสารเกี่ยวกับการจ่ายค่าจ้าง ค่าล่วงเวลา ค่าทำงานในวันหยุด และค่าล่วงเวลาในวันหยุดให้แก่ลูกจ้าง ไว้ไม่น้อยกว่า สอง ปี นับแต่วันจ่ายเงินดังกล่าว ในกรณีที่มีการยื่นคำร้องตามพระราชบัญญัตินี้ หรือมีข้อพิพาทแรงงานตามกฎหมาย ว่าด้วยแรงงานสัมพันธ์ หรือมีการฟ้องร้องคดีแรงงาน ให้นายจ้างเก็บรักษาทะเบียนลูกจ้าง และเอกสารเกี่ยวกับการจ่ายค่าจ้าง ค่าล่วงเวลา ค่าทำงานในวันหยุด และค่าล่วงเวลาในวันหยุด ไว้จนกว่าจะมีคำสั่งหรือคำพิพากษาถึงที่สุดเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าว เอกสารข้างต้นเป็นเอกสารที่ทำขึ้นโดยฝ่ายนายจ้าง แต่ศาลหรือพนักงานเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้เชื่อเอกสารข้างต้นเสียทีเดียว ลูกจ้างอาจใช้เอกสารการส่งประกันสังคม ซึ่งจำนวนเงินที่ส่งประกันสังคม กับเอกสารการจ้างต้องตรงกันนะคะ หรือไม่ก็ใช้หลักฐานการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคาร หรือข้อความการแชทต่างๆ หรือแม้แต่การประชุมออนไลน์ หรือสั่งงานออนไลน์ ซึ่งระบบปฏิบัติการจะบันทึกข้อมูลเอาไว้ เหล่านี้ก็อาจขอให้ศาลหมายเรียกมาใช้ในคดีได้นะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆทุกคนนะคะ ขอบคุณข้อมูลดีๆ สาระดีๆ เกี่ยวกับกฎหมายแรงงาน จากเพจกฎหมายแรงงานของศาสตราจารย์ตรีเนศสารพงศ์นะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องทนายแคท Kat Lawyer ด้วยนะคะ